ก๊วยจั๊บอุบลพี่น้อง ต้มแล้วหมาดๆเลย โอ้ เส้นเหนียวนุ่ม ต้มเองเด้พี่น้องเอ้ย ก๊วยจั๊บอุบล นี่ล่ะก๊วยจั๊บอุบล กินแล้วแซ่บแซ่บพี่น้อง หวานเจี๊ยบ นี่คือก๋วยจั๊บเมืองอุบล ต้มแล้วกินแซ่บ ผู้ใดบ่เคยกินก็กินเด้อพี่น้องนี่ พู้น ต้มแล้วก็เอาออกมานี่พี่น้องเบิ่งกระดูกมัน เส้นเหนียวนุ่มดีเด้พี่น้อง คือก๋วยจั๊บเมืองอุบล เออ นี่ นี่ล่ะคือก๋วยจั๊บเมืองอุบล แบบลูกทุ่งลูกทุ่งพี่น้อง อืม กินแล้วแซ่บแซ่บ มาเด้อไผบ่กินก็มากินเด้อ นี่ ก๋วยจั๊บอุบล ครับ ตอนนี้นะครับ